อ่ะ เริ่มเกมแล้วนะ
ไปกันเลย
มาดูกันว่าบัฟฟิเลนเต้ครับจะใช้ได้จริงหรือไม่นะฮะ โอ้ดูดิ บูลด็อกนะฮะ เบอร์เซอร์คีละ โอ้โหดูดิเอาเอาเอาใครใครคนหนึ่ง มันฆ่าดิ จะโหดไปไหมอ่ะ เออ โอเคครับฉากนี้นะฉากอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ว่ะ นะเป็นฉากใหม่ครับมาประมาณ แปดจุดเจ็ด แหละ แต่อันนี้จำไม่ได้ว่ามันที่ฉากอะไรเนี่ยทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษจำไม่ได้จริงๆขออภัยด้วยรู้สึกว่ามันจะชื่อหิมะนะฮะประมาณอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้จริงๆนะ ฉากใหม่ล่าสุดรู้สึกว่าจะชื่อว่าทรุนด้านะแล้วก็รองจากนั้นก็คือฉาก ฉากฉากนี้มั้ง แล้วก็ก่อนนี้ก็เป็นฉาก ฉากอะไรนะฉากญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะเออ ที่มันเป็นบัวบัวอะไรที่อย่างจำชื่อไม่ได้ลืมลืมขออภัยจริงๆมาดูกันครับเกมนี้นะครับไปแล้ว มีใครตายย่างมีแล้วหนึ่งคนนะเป็นฟิเลนเซ่ครับที่โดนยิงตายไปแล้วโดยทางด้านของเอกบีครับไข่พึ่งนะบลัดวิลเลจเหรอ บลัดวิลเลจทำไมมันไม่มีเลือดเลย มันมีแต่หิมะ อ๋อนี่เกาหลีใช่ปะอายาเซโย สามีอยู่ไหนคะนะครับในแล้วแดจังกึมอยู่ไหนเนี่ยนะฮะ ไอ้ไอ้นี่เป็นห้องเครื่องนะครับอันนี้เป็นห้องเครื่องของพระราชานะเขาต้องมาทำตรงนี้นะโรงครัวทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปให้พระราชานะครับพลังพระราชาที่แดจังบอมครับอยู่ด้านบนบ้านนะครับตรงนี้นะห้องครัวนะฮะเออ นี่ครับตรงนี้นะเป็นโรง ศาลาพักใจครับนะหายเหนื่อยเมื่อยล้าพ้นสาเธอก็ไปตรงนี้ครับสามหนุ่มหนึ่งสองสามลุมไล่ทางด้านของหนูกระเทียบเลดี้มาเฟียอยู่คนเดียวเลยแล้วมีพระเอกขี่ม้าขาวมาครับซาโอลิแทงกระบีครับกำลังมาช่วยน้องเลดี้มาเฟียแล้วก็ทางด้านของบีลีน่าครับบีลาน่ากำลังมาช่วยแล้วบีลาน่ากำลังจะตายไปแล้วก็ยังไม่ตายครับเป็นด้านของอ่าใครเนี่ยซองวุฒครับซองวุฒที่ตายไปก่อนแล้วก็เลดี้มาเฟียโดนลุมอยู่ครับไหนมีพระเอกขี่ม้าขาวคนไหนมาช่วยเธอได้หรือไม่นะครับถ้าใครมาช่วยเธอนี่เธอรักตายเลยนะมีใครมาไหมไม่มีครับตอนนี้นิซึซาวะกับเนกาทีฟครับสองหนุ่มครับกำลังมาไล่ฆ่าแล้วก็นิซึซาวะวิ่งมาชนแล้วก็ยิงว่าวครับจูบไปหนึ่งทีครับที่แก้มขาวๆของเลดี้มาเฟียแล้วก็ตีนขาพังไปแล้วครับ มาดูว่าใครจะมา last shot น้องเขาได้ฮะตอนนี้ครับสองคนครับนิซึซาวะยิงไปนั้นนั้นเด้งออกครับแล้วก็เป็นนิซึซาวะครับที่มา last shot น้องก็น้องเลดี้มาเฟียไปนี่ฮะจบไปแล้วหนึ่งศพสองศพครับมาดูกันต่อครับนะตอนนี้ครับอาไกซิโนเป้ยังไม่เข้ามาเลยนะแล้วก็ เอส บี ตายไปแล้วครับบูลด็อกตายไปแล้วฝั่งสีแดงครับมีเลดี้มาเฟียมีบีลันน่ามีซองวูดครับที่ตายไปบอกแล้วว่า buff เฟรนเซ่เนี่ยมันของจริงครับ นะตะกี้ buff หมดอายุเลยแพ้เออ คือมันมีเวลาไง buff เป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ buff เป็นแบบเวลาก่อนถ้าเกิดว่าหมดเวลามันก็ตาย นี่ และเดวิลลิซ่าบอกนะครับเปล่านะมาแก้ตัวนะฮะกดคนเดียวตายอีกนะฮะเอาแล้วก็เรียบร้อยครับอีกหนึ่งศพครับใครเนี่ยนะฮะโซโอริทับเบิลพระเอกขี่ม้าขาวที่จะมาช่วยตะเกียแต่มาไม่ถึงฝั่งฝันครับโดนฆ่าตัดตอนไปก่อนครับ แล้วตอนนี้มาดีวานะฮะเข้ามาแล้วก็ยิงไปหนึ่งทีสองทีแล้วสีเขียวบอกแล้วเห็นปะ buff ฟิเลนเซ่มันของจริงครับบอกใครอยู่ทีมผมเนี่ยชนะแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องโกหกแต่อย่างใดครับมันเป็นเรื่องจริงไม่ต้องอิงนิยายของปู่ย่าตายายเขาเล่าขานกันนานมานะ เออเหลือสี่คนเท่านั้นเหนือเหลือ ดับเบิลยู โอ ที มอนครับกวางแล้วก็ทางด้านของลูซิฟ่าครับกอเรียเดสตินีดราก้อนเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ สูสีสิมันสุ่มเอาฮะ มันก็ไม่ห่างกันนะฝั่งนู้นมี tier เจ็ดแค่สองคันนะ เออฝั่งนี้มี tier แปด tier แปดพอๆกันเลยมีมี tier หกด้วยนะห่างกันแค่ tier เดียวนะ ฝั่งฝั่งนู้นมี tier แปดหมดเลยนะมี tier เจ็ดสองคันฝั่งนี้มี tier tier ห้าอ่า tier เจ็ดคันหนึ่งนะห่างกันแต้มหนึ่งนะครับ ห่างกันหนึ่งจุดนะ มันก็ balance กันนะครับมันก็ tier รวมมันก็ห่างกันแค่จุดเดียวนะ เออ มันก็ไม่ได้ห่างกันเวอร์นะ เราดูรถดีๆนะฮะ เออ เอาแล้วผมตีนผมไปโดนกล้องครับแป๊บหนึ่งกล้องเบี้ยวครับนะฮะตีนเจ้ากรรมนะฮะขออภัยขออภัย นะฮะ <coughs> โอเคฮะ เหลือคันเดียว เอาคันนี้นี่หว่าคันใหม่อ่ะ อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม บี ดับเบิลยู ที เนี่ย นะฮะคันใหม่นี่ เออ เหลือคันเดียวครับเอาเดี๋ยวแทงเอเชียจะมาแล้วนะเดี๋ยวไปเปิดสัญญาณดูก่อนนะว่าแทงเอเชียมาหรือยังฮะพี่กิมจิเขามารอแล้วหรือยังนะฮะ เออแทงเอเชียมันเว็บอะไรนะ แป๊บหนึ่งฮะ u tank asia master นะฮะ เธอทำให้ฉันนั้นเป็น นะฮะ
อืมเธอหอมแบบลึกลับ
แล้วก็เรียบร้อยครับ
เธอหอมเกินต้านทาน
ตายไปแล้วนะขอแก้ปิ้นรูปก่อนนะ
มิสติหรือ Passion ความหอมที่คุณเลือกได้ ดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอม
อ่ะ